ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 1707 ซาลาเปาไม่สนใจว่ามันจะเป็นจิ้งจอกหิมะหมาป่าหิมะหรือว่าจิ้งจอกอัคคีสำหรับเขาแล้วมันก็คือเจ้าตาทับทิม อยู่ในวังเจ้าตาทับทิมเหมือนจะมีความสุขมากวิ่งไปเล่นทุกตำหนักลูกชายคนเล็กของอาซี่ชอบมันมากเป็นพิเศษแต่มันไม่ยอมให้เด็กผู้ชายอุ้มพออุ้มหน่อยก็ขู่เอา แต่ถ้าเป็นอยู่เหวินห้าวอุ้มมันกลับเรียบร้อยมาก เล่นอยู่ในวังหลายวันครั้นวันหยุดสิ้นสุดลงทั้งสามก็กลับค่ายทหาร เจ้าตาทับทิมไม่ต้องดื่มนมแล้วกินเนื้อคำโตตามหมาป่าซาลาเปา แต่มันยังไม่ให้มีเนื้อมีหนังเท่าไรยังเป็นเจ้าตัวนุ่มนิ่มเล็กๆแต่ปลายขนเริ่มเปลี่ยนสีแล้วกลายเป็นสีแดงกำเฉกเช่นเดียวกับดวงตา ทว่าด้านในขนยังเป็นสีขาวหิมะเหมือนเดิมอย่างกับลูกผสม ระยะนี้ซาลาเปาฝึกซ้อมหนักออกไปแต่เช้าค่ำแล้วจึงกลับยังไม่ทันได้ไตร่ตรองเรื่องเอามันไปปล่อย รอจนมีเวลาก็ผ่านไป2 เดือนกว่าแล้วเห็นเจ้าตาทับทิมร่างกำยำดี ดังนั้นจึงหารือกับหมาป่าต้าเปาว่าจะนำเจ้าตาทับทิมไปปล่อย หมาป่าต้าเปาอะไรอาวรณ์มากปกป้องเจ้าตาทับทิมไม่เอาให้เอามันไปปล่อย สุดท้ายซาลาเปาจึงขู่มันว่าหากไม่เอาเจ้าตาทับทิมไปปล่อยก็จะเอามันไปปล่อยแทน เมื่อนั้นมันจึงยอมจำนน ซาลาเปาเปาพาเจ้าตาทับทิมเข้าเขาลึกอยู่เป็นเพื่อนเล่นกับมันครู่หนึ่งเจ้าตาทับทิมไม่รู้ว่าตนกำลังจะถูกทิ้งขณะที่กำลังเล่นสนุกเล่นพักหนึ่งแล้วก็มาถูไถมือของซาลาเปาจากนั้นก็วิ่งออกไปเล่นอีก บัดนี้ส่วนขนสีแดงของเจ้าตาทับทิมมากกว่าเดิมอีกประมาณหนึ่งแล้วแดงอย่างเพลิงงดงามมาก ซาลาเปาเปาอุ้มมันขึ้นมาหอมมันฟอดหนึ่งเจ้าต้องกลับสู่ธรรมชาตินะไปหาพ่อแม่เจ้าเถอะ ว่าแล้วก็วางเจ้าตาทับทิมลงโบกมือไปเล่นไปเล่นต่อ เจ้าตาทับทิมวิ่งไปอีกอย่างร่าเริง รอจนมันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งจนเหนื่อยกลับมาที่เดิมอีกครั้งก็ไม่พบซาลาเปาเสียแล้ว เจ้าตาทับทิมเริ่มลนลานไม่กล้าเดินหมอบอยู่ในพุ่มหญ้าชะโงกหัวออกไปดูข้างนอกเกรงว่านายน้อยกลับมาแล้วจะหามันไม่เจอ แต่รออยู่นานรอจนตะวันคล้อยไปทางทิศตะวันตกแล้วก็ไม่เห็นกลับมา มันทั้งกระหายทั้งหิวแต่ที่นี่ไม่มีของกิน นายน้อยเล่ายายจึงไม่กลับมาหามัน ซาลาเปาลงเขาไปแล้วครั้นกลับถึงค่ายทหารก็เก็บที่นอนของเจ้าตาทับทิมซักสะอาดแล้วก็ผึ่งไว้คิดจะให้หมาป่าต้าเปาใช้ พอถึงเวลาอาหารเย็นซาลาเปาก็เก็บเนื้อมา2 ชุดเหมือนทุกที ครั้นถึงปากประตูแล้วถึงนึกขึ้นได้ว่าปล่อยเจ้าตาทับทิมไปแล้ว ดังนั้นจึงเอาเนื้อทั้งหมดให้หมาป่าต้าเปาเสีย ซาลาเปาหัวเราะหมุนตัวเข้าห้องไปยังจะงอนอีกแน่ มันจะหาอาหารเองได้ไหมจะหาพ่อแม่มันเจอไหม นึกถึงที่เสด็จแม่กำชับหากปล่อยมันแล้วยังต้องตามสังเกตอีกสักหน่อยมันจะได้ไม่หิวตายอยู่ในเขาลึกเพราะหาของกินไม่ได้ คิดแล้วเขาก็ออกไปเรียกหมาป่าต้าเปาไปดูเจ้าตาทับทิมกัน หมาป่าต้าเปาเด้งขึ้นมาทันทีห้อมล้อมเขาอย่างดีใจ หนึ่งคนหนึ่งหมาป่าหิมะตรงดิ่งเข้าเขาลึก เป็นยามราตรีแล้วดวงดาวเปล่งประกาย ส่องมายังพื้นที่พบซาลาเปากลับไปตามเส้นทางเดิมพลางคิดไม่รู้ว่าเจ้าตาทับทิมไปถึงไหนแล้วไม่แน่ว่าจะหาพบ แต่พอเดินถึงจุดที่ปล่อยเจ้าตาทับทิมหมาป่าต้าเปาก็ร้องแล้วกระโจนเข้าไป เขารีบวิ่งตามแต่กลับเห็นเจ้าตาทับทิมหมอบอยู่ในพุ่มหญ้าท่าทางหิวโหยไส้กิ่วเมื่อเห็นพวกเขามามันก็กระดิกหางวิ่งพรวดตรงดิ่งออกมาหาซาลาเปา ซาลาเปาเปาอุ้มมันขึ้นคลึงหัวน้อยๆของมันใหญ่เจ้าไม่ไปเล่าไปหาพ่อแม่เจ้าสิ เจ้าตาทับทิมร้องหงิงหงิงพยายามถูไถมือเขาท่าทางทั้งร้อนรนทั้งน้อยใจ ซาลาเปาเห็นแล้วก็ให้รู้สึกปวดใจขึ้นมา ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 1708 ที่เขาคิดไม่ถึงก็คือเขาไม่ได้เกิดความรู้สึกกับเจ้าตาทับทิมสักเท่าไรแต่มันกลับพึ่งพิงเขาถึงเพียงนี้ มันรักสนุกขนาดนั้นแต่พอปล่อยให้มันอยู่ในป่าเขาลึกมันกลับไม่ไปไหนรอเขาอยู่ที่เดิม กลับไปกลับไปกับข้าหรือซาลาเปาลูบหัวน้อยๆของมันดึงหญ้าเขียวในขนออก อุ้มมือน้อยๆเกาะมือเขาแน่นไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมให้เขาไปและไม่ยอมให้เขาทิ้งมันด้วย ซาลาเปาถอนใจเสียงหนึ่งได้พาเจ้ากลับไปแล้วกันรอเจ้าโตแล้วอยากกลับสู่ป่าเขาข้าค่อยส่งเจ้ากลับมา เมื่อนั้นหมาป่าต้าเปาก็เดินนำอยู่ข้างหน้าอย่างองอาจ พอกลับถึงค่ายทหารเจ้าตาทับทิมก็กินน้ำไปชามใหญ่แล้วกินเนื้อชิ้นโตไปอีก จากนั้นก็นอนอยู่ที่พื้นอย่างอิ่มเอมใจ ซาลาเปายังเอาเบาะเล็กให้มันแต่มันกลับไม่นอนมันติดซาลาเปามาก ซาลาเปาเปานอนอยู่บนเตียงมันกระโดดขึ้นไม่ได้จึงหมอบนอนอยู่ข้างล่างเตียง หลังจากนั้นอีกหลายวันซาลาเปาไปไหนมันก็ตามไปทุกที่ แม้ซาลาเปาจะไปวิ่งตอนเช้ามันก็วิ่งตามอยู่ไกลๆขณะที่ฝึกมันก็หมอบอยู่ใกล้ๆรอให้ซาลาเปาเปาฝึกเสร็จกลับมาอุ้มมัน มันก็จะเป็นเด็กดีขดตัวอยู่ในอ้อมแขนซาลาเปา ใกล้สิ้นปีแล้วค่ายทหารก็เริ่มผลัดเปลี่ยนกันหยุดให้ทหารได้กลับไปเยี่ยมครอบครัว วันหยุดซาลาเปาจัดอยู่ในช่วงปีใหม่เพราะว่าน้องชายน้องสาวจะกลับมา เซเว่นอัพกับโค้กมีช่วงวันหยุดสั้นๆแค่8วันเท่านั้นน่าจะกลับมาช่วงใกล้ถึงวันสิ้นปี ดังนั้นเวลาที่ทุกคนจะได้อยู่พร้อมหน้าจึงมีเพียง8วันเท่านั้นเขาวางแผนเวลา8วันนี้แล้วบอกกล่าวกับเสด็จพ่อเสด็จแม่ อยู่เหวินเฮาลำบากใจมาก เพราะปีใหม่ปีนี้เขาคิดจะไปยุคปัจจุบันรับปากเสด็จปู่ไว้แล้ว แต่แผนการของซาลาเปาจัดไว้ละเอียดขนาดนั้นหากบอกว่าไม่อยู่ฉลองปีใหม่ที่นี่เขาจะผิดหวังหรือไม่ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือรับปากกับเสด็จปู่แล้วเขาเริ่มเตรียมตัวมานานแล้วเริ่มออกกำลังกายล่วงหน้า1เดือนรักษากำลังวังชาให้เต็มเปี่ยมข้ามไปอีกโลกด้วยกัน ปัญหาคือวันที่8ข้าก็ต้องทำงานแล้วอยู่เหวินเฮาเอ่ยอย่างกับอกหยวนชิงหลิงเห็นท่าทางน้อยใจของเขาแล้วก็หัวเราะเอ่ยเจ้าก็ลาหยุดไม่ดีจริงๆเช่นนั้นข้าจะปรึกษากับเปาเปาอีกทีแล้วกัน ก็จริง หยวนชิงหลิงก็เริ่มเครียดตาม ฉลองปีใหม่ลำบากใจจริงๆมิเช่นนั้นเจ้าไปหารือกับเสด็จปู่บอกว่าไว้ปีหน้าค่อยไปอยู่เหวินเฮาไม่อยากถูกทิ้งไว้จึงได้แต่เกลี้ยกล่อมอู่ซ่างหวง แต่ไรมาอู่ซ่างหวงก็ค่อนข้างเชื่อฟังเจ้าหยวน แต่หยวนชิงหลิงกลับคิดว่าไม่ได้เพราะอู่ซ่างหวงตั้งตารอคอยมานานแล้วทั้งยังลงมือกระทำหากตอนนี้ไปบอกพวกเขาว่าไปไม่ได้ไฟได้ลุกไม่จวนอ๋องสู้แน่ แต่เจ้าห้ายืนกรานให้นางไปพูดด้วยความจนใจนางจึงต้องออกวังไปจวนอ๋องสู้ในตอนกลางวัน หลังจากพูดเป็นพิธีร่วมกันแล้วก็เข้าประเด็นหลักอึกๆอักๆถามอู่ซ่างหวงไม่ทราบว่าหากค่อยไปทางนั้นปีหน้าจะดีกว่าหรือไม่ สามใหญ่หันมามองขวับทันทีในตาเข้มเย็นชาราวกับคมมีดแหลมทะลุกลางใจรอยยิ้มหยวนชิงหลิงพลันแข็งอยู่ที่มุมปาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ